สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสนามสอบ เอ็น ที ชั้นป สาม โรงเรียนกระจ่างวิทย์ ที่โรงเรียนกระจ่างวิทย์ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายเฉลิมชัยแสนมหาชัย ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยนายยันยงเมืองผาง ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมสนามสอบการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นป สาม โรงเรียนกระจ่างวิทย์ โดยมีนางสาวรัชนีศรีไพร ผู้อำนวยการโรงเรียนกระจ่างวิทย์ และนางสาวปิยวดีฟ้ากระจ่าง ผู้จัดการ รายงานข้อมูลและนำชมการจัดสอบ ซึ่งมีห้องสอบจำนวน สอง ห้อง รวม ห้าสิบสี่ คน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดสอบเป็นไปด้วยดีตามระเบียบการสอบสำหรับการประเมินคุณภาพผู้เรียนในครั้งนี้ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนยกระดับคุณภาพการศึกษานำผลไปใช้ในการพัฒนาและปรับปรุงประสิทธิภาพการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี เป็นศูนย์สอบอำนวยการบริหารจัดสอบให้กับสถานศึกษาเอกชน ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน จำนวน สี่สิบเอ็ด สนามสอบ ทั้งนี้ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานีได้ชื่นชมและให้กำลังใจผู้บริหารและคณะครู ในการดำเนินการสอบ รวมทั้งการจัดการเรียนการสอน พร้อมฝากโรงเรียนให้สร้างความตระหนักรู้แก่นักเรียน ถึงโทษและอันตรายของยาเสพติด โดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้าที่อาจรู้เท่าไม่ถึงการ หลงผิด ส่งผลเสียแก่สุขภาพ การเรียนและปัญหาอื่นๆ ยุวดีขวาวง นักประชาสัมพันธ์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี รายงาน